ជម្រាបសួរអ្នកទាំងអស់គ្នាបាទ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับเราก็จะมาดูเนื้อหานะครับในส่วน language point นะครับอันแรกที่เราจะดูก็คือเรื่องของ fruit นะครับ fruit นี่เขมรใช้คำว่า ផ្លែឈើ นะครับแปลว่าผลไม้นะครับ อันนี้ก็เป็นรายชื่อผลไม้ที่เราจะเห็นได้ทั่วไปในตลาดของเขมรนะครับก็มีโดงนะครับโดงคือมะพร้าวมะนัวสับปะรด ละหองนะครับมะละกออันนี้ออกเสียงละหงนะครับ เอาลักเอาลักก็คือแตงโมนะครับตระแบกก็คือน้อยนา กุเลนคือลิ้นจี่ เมียนลองกองนะครับซาวเมานี่เงาะมงคุดก็คือมังคุดนะแล้วก็ทุเรนคือทุเรียนนะครับ ประโยคตัวอย่างก็อย่างเช่น เพลเชอร์จูเฮยพะแอมนะครับโทษทีนะ ตกตัวโมไปโทษทีจูเฮยทลายถูกแล้ว นะครับเพลเชอร์จูเฮยทลายนะครับก็คือผลไม้เปรี้ยวและแพงนะครับเฮยเนี่ยมันมีความหมายได้ทั้งว่าและนะครับก็ได้หรือแล้วก็ได้ในที่นี้เฮยนี่มีความหมายว่าและนะครับเปรี้ยวและแพง ถัดมานะครับเอาละแตงโมนะครับตุมเฮยปะแอมนะครับแตงโมสุกและหวาน ถัดมาก็เป็นเรื่องของชื่อของผักบางชนิดนะครับ ผักที่สำคัญที่เราเจอในตลาดคือ ตะโกนนะครับผักบุ้งสเปยผักกาด ขัดนาผักคะน้าซอนแดง คือถั่ว โปดคือข้าวโพด ตรอลายนะครับตรอลายคือฟัก ตรอบคือมะเขือ เปงป๊อมะเขือเทศ การดคือแครอทนะครับตรซอกก็คือแตงกวานะครับแล้วก็สลัดก็คือสลัดผักสลัด ถัดมานะครับ การใช้ yet นะครับใน question แล้วก็ not yet สำหรับคำตอบนะครับ yet ก็คือแล้วหรือยังนะครับ not yet คือยังไม่ ในคำถามการถามว่าแล้วหรือยังเนี่ยเราใช้คำว่า เฮย หรือ no นะครับคือแล้วหรือยังบางทีก็ถูกย่อเป็น เฮย no นะครับ แล้วยังนะครับหรือ no หรือยังก็ได้นะครับก็สามารถย่อได้แล้วก็ตัวอย่างของประโยคที่เป็นที่ตอบว่าใช่หรือยังไม่เนี่ยก็ปรากฏในตัวอย่างต่อไปนี้นะครับเช่นถามว่าแล้วหรือยังโดยใช้คำถามว่าละหงตุ่มนะครับมะละกอสุกเฮยหรือ no แล้วหรือยังถ้าคำตอบใช่ก็คือคำว่าแล้วในภาษาเขมรคือคำว่าเฮยนะครับเฮยนี่คือแล้วดังนั้นถ้าตอบว่าสุกแล้วก็คือตุ่มเฮยสุกแล้วนะครับ ถ้ายังไม่ ยังไม่สุกเราใช้คำว่า អត់ទាន់ นะครับ មិនទាន់ หรือ អត់ទាន់ เดี๋ยวเราจะเรียนต่อไปเนาะ អត់ទាន់ មិនទាន់ ទុំទេนะครับ ก็คือยังไม่นะครับ ตุ่ม ยังไม่สุกนะครับ เตนี่เป็นคำลงท้ายที่จะต้องมากับพวกអត់หรือមិនนะครับ ดังนั้นก็คือยังไม่สุกนะครับ ตอบนี้ អត់ទាន់ទុំទេ หรืออีกคำหนึ่งก็คือคำว่า នៅ នៅ ก็แปลว่ายังไม่เหมือนกันนะครับ ก็คือ នៅទេ นะครับ ยังไม่ เติมเตลงท้ายด้วยเป็นเพื่อความสุภาพนะครับ នៅទេ ก็คือยังนะครับ ยังไม่สุก ถัดมานะครับก็คืออันนี้ ในคำตอบเนี่ยใช้คำว่า មិនទាន់ นะครับ អត់ទាន់ หรือ នៅទេ เนี่ย มีความหมายว่ายังไม่นะครับ บางทีก็ใช้ អត់ទាន់ អត់ទាន់ หรือ មិនទាន់ เนี่ยบางทีก็ หมายถึงว่าแทนกันได้เกือบทุกกรณีนะครับ នៅទេ ก็ถ้าตอบมาแบบเดียวๆก็สามารถ ตอบมาได้นะครับ แต่ ลักษณะ នៅទេ เนี่ยเหมือนกับ ตอบมาเฉยๆเลยนะครับ ไม่มีการขยายอย่างอื่น โดยทั่วไปเราจะเจอ មិនទាន់ หรือ អត់ទាន់ มากกว่านะครับ เช่นนะครับยกตัวอย่างครับ สวายអត់ទាន់ទុំទេนะครับ ก็คือ มะม่วงยังไม่สุกนะครับ អត់ទាន់ อันนี้ก็ใช้ មិនទាន់ ก็ได้นะครับ គាត់មិនទាន់មក เขายังไม่มานะครับ เตในที่นี้เนี่ยจะละก็ได้ ในที่นี้ก็จะเติมเตก็ได้ หรือไม่เติมก็ได้นะครับ แต่ถ้าไม่เติมก็จะดูห้วนๆนะครับ គាត់មិនទាន់មក เขายังไม่มานะครับ គាត់មិនទាន់ទិញសណ្ដែកนะครับ เขายังไม่ซื้อถั่วนะครับ จะเติมเตก็ได้นะครับ ถัดมานะครับคำถามเกี่ยวกับ how about นะครับ how about ในภาษาเขมร ลักษณะคำถามแบบนี้มันเป็นคำถาม ย้อนไปยังประโยคก่อนหน้านะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนประธานหรือเปลี่ยนสถานการณ์บางส่วนนะครับ ดังนั้นการถามแบบนี้ ในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า how about แต่ว่าในภาษาเขมรเราใช้คำว่าចុះนะครับ ซึ่งมันก็จะเทียบเท่ากับภาษาไทยแล้วจุดๆๆล่ะนะครับ อันนี้เป็นการถามย้อน สำหรับประโยคก่อนหน้านะครับ อาจจะเป็นคำถามก่อนหน้าหรือประโยคบอกเล่าก่อนหน้าก็ได้นะครับ จริงๆแล้วคำว่าចុះเนี่ยมันมีความหมายโดยตรงของมันเองก็คือมีความหมายว่าลงนะครับ เช่นខ្ញុំចុះទៅខាងក្រោមผมลงไปข้างล่างคือลงจากที่สูงลงมาข้างล่างเนี่ย ខ្ញុំចុះជណ្ដើរนะผมลงบันไดอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่มันก็สามารถเอามาใช้ ในความหมาย how about ได้ ในตัวอย่างนี้ก็จะแสดงตัวอย่างทั้งสองความหมายนะครับ อย่างเช่นคำอันแรกนะครับ ក្រូចផ្អែម ใครสักคนพูดว่าក្រូចផ្អែម คือ ส้มหวาน อีกคนอาจจะพูดกลับสวนเข้ามาว่าចុះម្នាស់แล้ว สับปะรดล่ะนะครับส้มหวานแล้วสับปะรดล่ะ ถัดมานะครับไซโกทะไลเนื้อวัวแพงเจาะจรูกแล้วหมู หรือว่าเจาะไซจรูกแล้วเนื้อหมูล่ะ ครับอันนี้ก็เป็นการถามย้อนเข้ามานะครับ ถัดมานะครับเกิดชมัวดานีนะครับเขาชมัวดานีเจาะเองแล้วเธอล่ะ ก็คือแล้วเธอน่ะชื่ออะไรนะครับ ถัดมานะครับสมเจาะทะไลบันแลนี่นะครับ ช่วยลดราคาผัก บันแลคือผักเนาะช่วยลดราคาผักนี้ด้วยนะครับก็คือคำว่าเจาะ ในที่นี้ใช้ร่วมกับคำว่าทะไลซึ่งแปลว่าราคาเนาะเจาะทะไลก็คือลดราคาอันนี้เป็นความหมาย ที่เป็นความหมายของคำกริยาของคำว่าเจาะนะครับอันนี้เขาก็เอามาแสดงข้างล่างนี้ด้วย ถัดมานะครับคำศัพท์อื่นๆเป็นการอธิบายคำศัพท์อื่นๆที่อยู่ในบทสนทนาเพิ่มเติมนะครับ อันแรกคือคำว่า อา นะครับ อา อา ในภาษาเขมรแปลว่าถ้าใช้เรียกคนแปลว่าไอ้นะครับใช้เรียกเด็กน้อยหรือใช้เรียกสัตว์นะครับเป็นคำนะไอ้นั่นไอ้นี่อาจจะแกไอ้หมาอะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เราก็เรียกเอาคำนี้มาใช้เรียกสิ่งของก็ได้นะครับและถ้าเทียบกับในภาษาไทยคืออันนะครับเช่นอาโต๊อันเล็กนะครับ อาทมอันใหญ่ อาทไลอันที่ราคาแพงนะครับอาทอกอันที่ราคาถูก อาละออันที่สวยหรืออันที่ดีนะครับ ถัดมาครับโต๊บเนี่ยโต๊บคือแผงขายของที่อยู่ในตลาดนะครับ ห้างโดยรวมๆแปลว่าร้านนะครับแล้วก็อาจจะเติมอย่างอื่นเข้าไปเพิ่มเติมเช่นห้างลวทนำก็คือร้านขายยานะครับ ห้างลวเซอร์พูร้านขายหนังสือ โดยแปลว่า same นะครับโดยแปลว่าเหมือน ทีนี้คำหนึ่งที่คล้ายกับคำว่าโดยก็คือคำว่าเสมอหรือในภาษาไทยคือเสมอ โดยเคนียเหมือนกันเสมอเคนียก็คือเสมอกันหรือเท่ากันอันนี้ก็มีความหมายคล้ายๆกัน ถัดมานะครับคำว่าคละคละแปลว่าบ้างแปลว่าบางส่วน บานเตนะครับแปลว่าได้ไหมนะปกติจะเป็นเครื่องหมายคำถามด้วยนะครับเช่น เจาะทลายบานเต ลดราคาได้ไหมนะครับ ถัดมาครับคำว่าอีจึงหรืออันจึง ที่เราเห็นในบทผ่านๆมามีความหมายว่า ดังนั้นหรือเช่นนั้นนะครับ ถัดมาครับคำว่าโยกนะครับ โยกเนี่ยแปลว่าโดยความหมายโดยตรงหรือความหมายแบบธรรมดาคือแปลว่าเอานะครับ หรือนำไปนะครับ เช่นขยมโยกเสือเพลเตาซาลาเรียนนะครับผมเอาหนังสือไปศาลาเรียนนะครับ แม่ออยมาโยกบายตัวออยเอานะครับแม่ให้มาเอาข้าวไปให้พ่อนะครับโยกนี่แปลว่าเอาแต่ว่าในการ ซื้อของเนี่ยคำว่าโยกเนี่ย เราไปบอกแม่ค้าว่าขยมโยกเนี่ย ก็ในเหมือนมีความหมายเหมือนในภาษาไทยคือฉันเอาซึ่งความหมายอีกอันหนึ่งก็คือแปลว่าฉันจะซื้อของนี้นะครับ แล้วก็อาจจะเติม กริยาอื่นเติมเข้าไปนะครับบอกทิศทางการเอาว่าเอาไปไหนเช่น ยกเตาก็คือเอาไปห่างจากตัวผู้พูดใช่ไหมครับยกมายกโมโทษทียกโมแปลว่าเอามาหมายถึงว่าเอาสิ่งนั้นเนี่ยมาหาตัวผู้พูดนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมี การใช้ อันนี้ไม่เกี่ยวกับยกแล้วเนาะ อันนี้เกี่ยวกับเตากับโมนะครับเตาเนี่ย มีความหมายว่าไปโมกมีความหมายว่ามาอันนี้เป็นความหมายพื้นฐานมันนะ แต่มันมีการเอาคำว่าเตากับโมกเนี่ยไปวางไว้ท้ายประโยคซึ่งประโยคนั้นมันสมบูรณ์อยู่แล้วนะครับ แต่มันมีลักษณะเป็นการสั่งการ นะครับสั่งให้ผู้นั้นทำนะครับ ถ้าเป็นในภาษาไทยมันจะเทียบเท่ากับคำว่าเถอะนะ นะคะอะไรเงี้ยเหมือนเราสั่งเด็กน้อยเดินไปข้างหน้านะคะ เดินไปข้างหน้าเถอะนะอะไรเงี้ยเป็นการย้ำว่าเป็นการสั่งนะครับ แต่ว่าประโยคไหนจะใช้เตาหรือโมกเนี่ยมันก็จะต้องดูคำกริยาที่อยู่ในนี้ด้วยนะครับว่า มัน ควรจะใช้กริยาไหนนะครับ โดยรวมๆแล้วเนี่ย อาจจะพูดว่าเตาเนี่ย ก็คือให้ผลจากกริยานั้นเนี่ยไปเกิดที่อื่นโมกนี่อยากให้ผลของกริยานั้นเนี่ยมาเกิดกับคนพูด อาจจะคร่าวๆอาจจะประมาณนั้นแต่ว่าก็ไม่เสมอไปเรามาดูตัวอย่างนี้เลยนะครับ เช่นทะเลิงไซโกมุยกิโลโม นะครับก็คือ มันไม่ออกเสียงโมกโดยตรงนะมันออกเสียงโมสั้นๆทะเลิงไซโกมุยกิโลโม ก็คือ ชั่งนะครับเนื้อวัว1กิโลมานะครับอันนี้ ถ้าเทียบกับไทยคือมา ก็หมายความว่าเราสั่งให้พ่อค้าเนี่ยชั่ง เนื้อวัว1กิโลแล้วมาโมกหรือมาในที่นี้หมายถึงว่าเราจะเอาเนื้อวัว1กิโลนั้น มาหาเราหรือเราจะซื้อด้วยนะครับ ถัดมานะครับจอทลายบันไตโม ลดราคานิดหนึ่ง เถอะนะครับหรือนะครับ มันก็มีความหมายโดยในว่าให้ลดราคา มาเดี๋ยวเราจะซื้อคือลดราคาเสร็จเนี่ยเราจะซื้อของสิ่งนั้นนะครับ ถัดมานะครับ ยำสกอปีดมโตนะครับก็คือกิน สกอก็คือน้ำตาล2ก้อนนี้เถอะนะครับ ทีนี้เต้านี่มันหมายของเถอะนะหมายถึงว่าผลที่เกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นกับคนพูดนะ เราก็เลยสั่งให้คนฟังเนี่ยกินแค่น้ำตาลอย่างเดียวก็เลยใช้คำว่าเต้านะครับ คือถ้าเอาคำว่าโมกมาใส่มันก็จะดูแปลกมันเขาก็ใช้คำว่าเต้านะครับ ถัดมานะครับ ลวออยทอกทอกเต้านะครับก็คือขายให้ถูกๆเถอะนะครับ ก็คือบอกให้คนขายขายให้ถูกๆนะครับ เต้าก็คือไปนะครับแต่ข้อสังเกตก็คือสองประโยคนี้มีความหมายใกล้เคียงกันนะ ทางนี้ก็บอกว่าចុះថ្លៃ ចុះថ្លៃបន្តិចមក มันมีความหมายว่า ถ้าลดราคาแล้วฉันจะเอานะครับ แต่ ลักษณะนี้นะครับ លក់ឲ្យថោកថោកขายให้ถูกๆเต้าก็หมายถึงว่า ให้พ่อค้าขายของให้ออกไปจากตัวพ่อค้านะครับ ดังนั้น มันก็มีความสัมพันธ์กับพวกคำกริยาพวกนี้ด้วยว่าเมื่อไหร่จะใช้เตาหรือมกนะครับ อันนี้ก็ ลองไปสังเกตเอาในชีวิตจริงเอาครับ ครับสำหรับ วิดีโอคลิปนะครับก็มีแค่นี้นะครับสำหรับวิดีโอคลิปถัดไปนะครับ ท่านก็จะได้ทำแบบฝึกหัดนะครับ สำหรับวิดีโอคลิปนี้សូមអរគុណសូមជម្រាបលាបាទ។